ท่านประธานสภาที่เคารพครับผมวิสิษฐ์ เตชะธีรวัฒน์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงรายพรรคเพื่อไทย วันนี้ครับขอนำความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน มาหารือในที่ประชุมแห่งนี้นะครับก็คือเรื่อง ปุ๋ยครับ ปุ๋ยเคมีนะครับทุกสูตรทุกเบอร์ราคาแพงมากซึ่งจะสวนทางกับราคาสินค้าเกษตรครับวันนี้ต้องฝากทางรัฐบาลนะครับโดยเฉพาะกระทรวงเกษตรก็ดีกระทรวงพาณิชย์ก็ดีนะครับช่วยทำให้ราคาปุ๋ยนะครับต่ำลงด้วยครับเพราะว่าจะเป็นต้นทุนให้พี่น้องประชาชนนะครับในการที่สินค้าเกษตรจะราคาดีขึ้นวันนี้พี่น้องเกษตรนะครับต้องถือว่าทุกข์ยากมาก ราคาเกษตรต่ำตกต่ำทุกตัว นะครับ ข้าวยากหมากแพง อีกเรื่องหนึ่งครับท่านประธานครับที่ นำความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนก็คือเงินชดเชยครับเรื่องลำไย ซึ่งมีปลูกในแปดจังหวัดภาคเหนือ นะครับ พรรคเพื่อไทยครับสสพรรคเพื่อไทยทั้งแปดจังหวัดภาคเหนือนะครับสามสิบกว่าท่านเนี่ยนะครับได้หารือได้นำเรื่องได้นำข้อร้องเรียนของพี่น้องประชาชนนะครับนำเสนอรัฐบาลมาโดยตลอดในปีที่แล้วนะครับก็ได้รับการชดเชยนะครับไร่ละสองบาท ได้ละ สองพัน บาทไม่เกินยี่สิบห้าไร่ปีนี้ก็เช่นกันครับท่านประธานครับได้นำหนังสือนำข้อร้องเรียนของพี่น้องประชาชนชาวสวนลำไย ลำไยนะครับแปดจังหวัดภาคเหนือนะครับต้นๆก็คือมีที่จังหวัดเชียงใหม่ ลำพูนแล้วก็จังหวัดเชียงรายในวัดจังหวัดเชียงรายนะครับในเขตพื้นที่นะครับสสของผมเองนะครับอำเภอแม่สวยเวียงป่าเป้าและอำเภอแม่ลาวนั้นก็เป็นพื้นที่ที่ปลูกมากครับวันนี้พี่น้องประชาชนนะครับฝากทวงถามครับ แล้วลำไยปีนี้นะครับตกต่ำราคา นะครับทางจีน งดรับซื้อท่านจะเห็นภาพข่าวนะครับว่าปีนี้มีการเอาลำไยมาเททิ้งฟาดต้นลำไยนะครับแล้วในขณะที่จีนนะครับไม่รับซื้อเกือบร่วมเดือนนะครับพี่น้องประชาชนนะครับแทบจะน้ำตาร่วงนะครับพร้อมกับข่าวข่าวที่ป่ามาก็ฝากด้วยนะครับเรื่อง สองพัน บาทยี่สิบห้าไร่ครับก็ขอให้รัฐบาลได้ติดตามด้วยครับขอบคุณครับ